สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับก็วันนี้มีรถกระบะนะครับเป็นแบรนด์รองเนาะนะครับแต่ต้องบอกว่าราคาคันนี้นะโอ้โหสุดประหยัด นะครับถ้าใครมีราคาในใจนะผมบอกเลยผิดพลาดแน่นอนถ้าเห็นราคาคันนี้ นะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นรถ turn เข้ามาหรือรถประมูลนะครับแต่ว่าราคาดีมากนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ 2.4 GLS นะครับเป็นตัว Mega Cab นะครับเป็นตัว GLS นะครับเป็นปี 2016 นะครับเกียร์แมนนวลนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็เลขไมล์นะครับคันนี้ไมล์อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับไมล์201,000นะครับไมล์201,000แต่ราคานะกับโฉมรถนะราคารถ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทกับ Mitsubishi Triton Plus นะครับตัว 2.4 GLS นะครับ Mega Cab คันนี้ต้องบอกว่าราคาดีนะครับและรถเป็นสีเทาดำด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับตัวกระบะ Mitsubishi Triton ที่เป็นตัวสูง นะครับต้องบอกเลยคันนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับราคาเท่านี้นะครับรถสวยมาก นะครับรถเข้ามาสักระยะหนึ่งได้แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าบางทีมันไปจอดอยู่โรงเก็บรถเนาะแล้วมันก็ ไกลนิดนึงก็เลย <laughs> มันเอาออกมายากนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับได้มาถ่ายให้ชมกันนะครับราคา 399,000 บาทกับรถปี 16 เกียร์แมนนวล นะครับกระจังหน้าไฟหน้าตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าตัว Minor Change อันใหญ่ๆนะเป็นโครเมียม นะครับใสๆเลยนะ รถมาใหม่อันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพ นะครับรถเดี๋ยวต้องเปลี่ยนทะเบียนนะครับเป็นกรุงเทพเนาะเพราะว่ารถต้องโอนเข้าบริษัท นะครับ ชุดกันชนนะครับโป่งล้ออะไรต่างๆนี้เดิมๆนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งซ้ำอีกทีหนึ่ง คันนี้นะครับเป็นรถ turn นะครับคันนี้แจ้งก่อนเลยว่าซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับเป็นรถบ้านแท้ๆซื้อสดไม่มี VAT นะครับรถปี 16 ราคา 399,000 นะครับอาจจะไมล์สูงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าราคารถดีมากนะถูกมากนะถ้าที่อื่นขายก็ 400,000 กว่าเกือบ 500,000 นะครับบริษัทเพชรยนต์ขายคันนี้ 399,000 บาทนะครับมาเอารถไปเลย นะครับดูแลของเหลวให้ทั้งคันเหมือนเดิม นะครับโป่งล้อนะครับเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับชุดกันชนแนบสนิท ชิดเปี้ยนะครับ ดูได้เลยนะครับต้องบอกว่าตัวรถการันตีอยู่แล้วนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับคันนี้ก็ได้เป็น ตัวไททันตัวสูงนะครับล้อแม็ก TE 4 ก้านล้อแม็ก TE 4 วงนะครับแล้วก็ชุดโช้คอัพกับสปริงนะครับแล้วก็ตัวเสริมยกสูงขึ้นมาประมาณ 2 นิ้วนะครับแล้วก็รัดด้วยยางฮันกุ๊ก นะครับใครที่ชอบแนวออฟโรดนะครับสวยๆเลยนะยาง Dynamic Pro ยาง Dynapo นะครับของฮันกุ๊ก นะครับคันนี้เป็นรถลูกค้ามา turn นะครับยางปี 2021 นะครับนี่ยางทุ่มๆเลยนะครับก็คือเนี่ยผมแทบไม่ต้องส่องเลยผมเอาโทรศัพท์เข้ามาได้ทั้งอันเลย นะครับโช้คอัพอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะครับกระบอกขาวนะครับแล้วก็มีเบาะรอง กันสั่นให้ด้วยนะครับสำหรับตัวโช้คอัพ นะครับข้างในนี้เดิมๆนะครับรถไม่ได้ล้างด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับแต่ราคานี้ 399,000 บาทนะครับ ใครถ้าซื้อไปวิ่งใช้งานปกติเนี่ยต้องบอกเลยว่าไมล์เท่านี้ถือว่าปกติมาก นะครับรถปี 16 นะถ้ารถใช้งานทั่วไป นะครับคันนี้ได้เป็นสีเทาดำด้วยนะบริษัทเพชรยนต์การันตีนะครับช่องไฟตรงทุกบานประตูนะครับบันไดด้านข้างเป็นอลูมิเนียมนะครับแบบแข็ง นะครับ ด้านหลังก็มีโลโก้ไททันพลัสให้นะครับแม็กก็จะลายเดียวกับด้านหน้านะครับก็เป็นยางไดนาโปนะครับของฮันกุ๊ก นะปี 21 เช่นกันนะครับแล้วก็เป็นดัมหลังนะครับแต่ว่าดัมเนี่ยพ่นกันสนิมมาให้แล้วนะครับทั้งตรงฝาปิดแล้วก็ด้านใน นะครับคัสซีอะไรนี่ต่างๆเดิมๆ นะครับเขามีแค่อัปเกรดโช้คมาอย่างเดียว นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นคายาบ้าหรือเปล่านะสีนี้นะครับแล้วก็ สีเป็นสีเทาดำตัวรถนะครับตัวกันชนก็เป็นตรงรุ่นติดรถมาเลยนะครับสีแบบนี้เลย นะครับเป็นสีบอล นะครับดูเงาแสงนะรถนี่สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ นะครับแน่นอนเป็นตัว GLS นะครับเป็นตัว น่าจะเป็นตัวเกือบท็อปนะแล้วแต่มีกล้องมาให้นะครับมือเปิดโครเมียมโลโก้มิตซูอยู่ครบเลย นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไมเวกนะครับเป็นดีเซล 2.4 นะครับ 2.4 GLS นะครับรถลูกค้ามาจากฉะเชิงเทรา นะครับ ถึงยกสูงนะแต่รถไม่ค่อยได้ลุยนะครับดูด้านล่างนะครับพวกเพลาขับหลังนะครับโช้คอัพแหนบอะไรต่างๆเลยโช้คก็สลับนะครับหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆก่อนผมก็ อ่านไม่เห็นยี่ห้อมันด้วย อะไรนะ G ซุด ช็อค ออฟโรดใช่ไหมผมก็อ่านกลับหัวนะครับมันจะช้านิดนึง G ซุดช็อคอัพออฟโรดโอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ข้างในนะครับก็แม็กไลเนอร์เดิม นะครับรถไม่ได้ล้างเลยถ่ายไปอายไปนะครับแต่ด้านท้ายเนี่ยเดิมๆเลยนะ รถไม่มีชนนะครับ หัวน็อตเดิมๆจุดเม็ดอาร์คเนี่ยต่างๆนะครับดูได้เลยตรงซีล รถสวยมากคันนี้ราคา 399,000 บาทนะครับ อันนี้ขอคนถ้าไม่ซีเรียสเลขไมล์เนาะเพราะว่ามันเป็นรถใช้งานนะครับเนี่ยฝาท้ายไม่มีชนไม่มีแกะ นะครับน็อตเดิมๆนะครับก็เป็นรถใช้งานเลขไมล์ 201,000 นะครับเป็นรถเทิร์นรถบ้าน 100% นะครับซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับคันนี้ฝั่งท้ายเดิมๆนะครับแม็กไลเนอร์เดิมเดี๋ยวรถคันนี้ล้างเสร็จก็ต้องบอกว่า แย่งกันแน่นอน นะครับ สีเดิมทั้งคันนะตัวรถดูได้เลยนะเงาเงาแวบเลยนะครับคือตัว body รถทรงรถเนี่ยสวย นะครับแล้วก็ตัวโป่งล้อเนี่ยที่เป็นแบบแปะเนี่ย เนียนๆเลยนะครับไม่มีอ้าด้วย สีสวยมาก นะครับ จริงๆตัวไททันก็เป็นกระบะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้เนาะกุญแจเขาก็เป็นลักษณะนี้ นะครับ มือเปิดโครเมียม นะครับด้านในก็เป็นเบาะผ้าเนาะแผงประตูเป็นสีดำนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นผ้า สีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับประตูเดิมนะครับดูเม็ดอาร์คได้เลย นะครับกระจกก็เดิม นะครับรถสวยๆเลยสำหรับใครที่เป็นสาวกนอ Mitsubishi Triton นะครับไททันพัทก็ถือว่าเป็นรถกระบะ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็จะมี L200 แล้วก็ไซโคเนาะเอาตามที่ผมเกิดทันนะครับมันก็ ว่าผมก็อายุประมาณ33แล้ว นะครับมันก็จะมี L200 กับไซโคเนี่ยต้องบอกว่าตัว Mitsubishi เนี่ย ตัวรถมันมีน้ำหนักเบา นะครับแล้วก็เครื่องนี้ต้องบอกว่าสุดยอดเลย นะครับแรงมาก นะครับหน้าจอตัวนี้เป็น Android นะครับเป็นทัชสกรีน นะครับ แอร์เป็น manual นะครับไฟผ่ามงผ่าหมากอะไรอยู่ตรงนี้ นะครับด้านล่างก็จะมี USB นะครับนี่มีช่องให้2อัน power outlet นะครับคันนี้ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed แล้วนะครับเป็นรถปี 2016 นะครับเกียร์ manual 6 speed มีถุงเกียร์ให้อารมณ์สปอร์ตเลยตรงนี้ก็ที่เก็บเหรียญที่วางแก้วน้ำนะครับที่เท้าแขนเป็นหนัง นะครับตัวเบาะภายในเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะแต่ว่ามันเป็น two-tone นะครับคันนี้มันเป็นตัว Mega Cab เนาะมันเปิด cab ได้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะเพราะว่าเลขไมล์ผมไม่แม่นจริงมันเลขมันเยอะ นี่เลขไมล์ 207,111 กิโล นะครับต้องบอกว่ามือเดียวป้ายแดงนะครับจัดๆเลยคันนี้ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะราคา399เอง นะครับซื้อเงินสดไม่มีแวตด้วยนะจบราคานี้ได้เลย นะครับแคปของไททันเนี่ยกว้าง นะครับกว้างแล้วก็มีลำโพงมีที่เก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ตรงแคปก็ดูลักษณะนะครับ กว้างมากนะครับมีลำโพงอะไรให้นะที่วางแก้วน้ำ นะครับ แล้วก็ซอกแคปเนี่ยเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คนะหัวน็อต นะครับตัวนอกตัวใน นะครับรถสวยมากนะครับคันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับเป็น 2.4 GLS เนาะเป็น GLS ตัว Mega Cab ตัวสูงไททันพัทสีเทาดำกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวครอบโครเมียมเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวผมพาดูชมห้องเครื่องของคันนี้ก่อน เป็นเครื่องยนต์ไมเวกนะครับจริงๆมันเป็นเครื่องเดียวกับพวกในปาเจโร่นั่นแหละ นะครับเป็นเครื่องยนต์ไมเวกนะ DID นะครับ common rail นะครับสำหรับใครที่เป็นสายกระบะนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน399นะครับซื้อไปวิ่งงานนะครับเอาไปขนของตลาดนัดสบายๆนะครับต้องบอกว่าคันนี้สวย ฝาโปร่งนี้เนียนแต่ข้างบนเลย นะเนียนมาก นะครับจุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเนี่ยรถมันยังไม่ได้ clean นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องเรียนแจ้งท่านผู้ชมก่อน นะครับแล้วก็ฝาโปร่งอะไรต่างๆเนี่ยเดิมๆนะครับรถสวยมากสติกเกอร์มอก.อยู่ครบหัวน็อตนะครับด้านบนไม่มีขยับ นะครับข้างล่างก็ไม่มีขยับ นะครับรถสวยๆเลยนะแก้มเกิมเดิมหมดนะครับคันนี้ ถ้าใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากได้รถบ้านนะ ก็คันนี้ตอบโจทย์นะครับ การใช้งาน นะครับ โลโก้นะครับ ตัว R อยู่ครบนะครับ นี่เลยเป็น 2.4 นะครับเทอร์โบอยู่ด้านบน นะครับ catalytic อยู่ครบรถคันนี้ไม่ได้มีการ modify เครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ catalytic เดิม ฝาครอบวาล์วนะครับ ไม่มีเปิด นะครับ รถเดิมมากสวยมาก นะครับ ใครหาอยู่นะสำหรับ Mitsubishi Triton Plus ตัว Mega Cab ตัวนี้ 2.4 นะครับ มีดีแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับ อาจจะหลายท่านอาจจะติดเลขไมล์แหละ ผมก็ติดแต่ถ้าผมเห็นราคาแล้วก็โอเคเข้าใจละ นะครับว่ารถมันทำไมราคามันดีนะครับ เพราะว่าไมล์มันอาจจะขยับไปนิดนึงนะจริงๆ180,000กับ200,000ก็แทบไม่ต่างกันเลยนะ20,000กิโลวิ่ง3เดือนก็ถึงแล้ว นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับเนี่ยไม่มีเคาะด้วย ตรงนี้ก็เดิมๆนะครับ ข้างใน นะครับ แก้มเกิมนี่เดิมหมด นะครับ รถสวยมากสำหรับคันนี้นะ เป็น Mitsubishi 2.4 GLS นะครับ เป็น Triton Plus Mega Cab จัดทรงยกสูงนะครับ โช้คอัพใหม่ 4 ต้น ล้อแม็กใหม่ ยางใหม่ ปี 21 เกียร์ manual 6 speed นะครับ ไม่ซื้อได้ไงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ